สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็รับบทเอาลูกเอาหลาน โอ้ย หัวสิปวดพี่น้องเอ้ย ทั้งลูกทั้งหลาน อย่าไป อย่าไปทางนั้นนะ มันเปื้อนลูก มา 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 ถิ่ม ถิ่ม
เออ เลี้ยง เลี้ยงอีกทางนั้น
เลี้ยงอีก
พี่ ไปทางพุ้น นั่น เลี้ยงบักนั่น เออ เลี้ยงขึ้น
มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ไผสิดื้อกว่าไผ น้องกรกับน้องไก่
เลี้ยง เลี้ยง
แล้วก็น้องโตโน่
เลี้ยง
พู้น อย่าเฮ็ดกร พี้มาเลี้ยงนำน้องพี้เร็วๆ กร พี้มาเลี้ยงอันนี้นำน้องนี่เร็ว เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงนำกันนะ
เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยง
เออ เร็วๆ เออ ผู้บักหล่าไปจับตัวนั้น ไปจับตัวนั้นมาใส่ ปะสิเอาหยังผู้น้องเลี้ยงน่ะ
เออ เลี้ยง
ผู้หนึ่งเก็บเข้า ผู้หนึ่งเก็บออก เอา เอา
เลี้ยง เลี้ยง เออ ไก่เอามาเลี้ยง เลี้ยงนำพุ้นเด้อ เลี้ยงนำพุ้นเด้อ
หล่าก็เลี้ยงนำน้องนั่นก่อน อ้าว เปลี่ยนไป บ่เลี้ยงแล้วเนาะ น้องก็ได้ เออ เอา เก็บใส่ถังโลดบาดนี้ เอา ให้เลี้ยงกลายเป็นให้เก็บ
พ่อเต็มแล้ว
เต็มแล้ว พ่อเต็มแล้ว
หิ้วไปบัดนี้
เฮ้ย หิ้วไปโลด คันหิ้วได้
หิ้ว หิ้ว หิ้วไปนี่ หิ้วไปบัดนี้ คันหิ้ว
แต่ผู้ใหญ่ก็ยังหิ้วบ่ได้ เอาออกเลยอ้าย ยกบ่ขึ้น โอ้ ยกขึ้นเฉย
หิ้ว หิ้ว
ความแซ่บของสองอ้ายน้องป้าลุงเอ้ย พู้น มุ่นเมิดเสือเฮ็ด
โอ้ย นี่ละมุ่น
อิหยังลูก มุ่น คันอยู่นำกันแหละ ผู้เอานี่พอแฮงพี่น้องเอ้ย คือแนวนี้แหละนี่
เออ
ผู้เดียวเอาบ่ได้ ต้องให้น้องโตโน่มาเลาะมาซอมนำ
โอ้โห ขนาด จับตั้ง
เก็บใส่ไม้ เก็บใส่ไม้ เลียน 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 บักหล่ากะเลียน นั่นน่ะ ผู้เลียนผู้เก็บ นั่น อ้าว
แน่ ทางเหี่ยบาดนี้ โอ้ ก็แฮงดี
มีแต่ผู้เก่งเนาะ มีแต่ผู้เก่งๆ เอ้า หาคู่บ่เห็นลูกข่อย
พี่ๆ
เห็นอันใหม่ เห็นอันใหม่ เห็นอันใหม่
เหยียบไปเลย
จะใส่ตัวใดลูก เต็มแล้ว
เต็มเลย
โดย
เต็มแล้ว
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 เต็มแล้วลูก พอแล้ว
อันนี้ขี้หมูเด้ ขี้หมู
แก้ให้แน่โน่นะ
เฮาแก้บ่ได้ เฮาเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงไก่
สองแสบมาเจอกัน โอ้ย พู้น ขนไปพู้นเองโลดพู้น เมื่อกี้พู้นย่อมาอีก
เลี้ยง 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 เลี้ยงไก่เลี้ยง
ปากมาพู้น พู้น
ได้ ได้นะ
โดยลูก โดย เต็มแล้วลูก เต็มแล้ว โดย คันสองแสบมาเจอกันบาดใด โอ้ย ปวดหัวแล้วพี่น้องเอ้ย มีสาม แต่ว่าแสบหนึ่งพ่อเอา โอ้ พากันปาดข้าวจี่อยู่ครับผม มื้ออื่นสิมีโรงทานบุญสมโภชพระบ้านนาโมงพี่น้อง วันที่ 25 เดือน 1 ปี 2025 เนาะ ก็คือมื้ออื่นถืกวันเสาร์
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเด้อ
พากันเตรียมของไว้มื้ออื่นเฮ็ดโรงทาน ปาดข้าวจี่ไว้
สูงขนาดนั้น สูงขนาดนั้น
เออ อ้ายเลี้ยงน้องสะ
โอ้ สูงขนาด
เจินมาแล้ว
ก่อนนะ ก่อนนะ สูง
โดยลูก สูง สูง อ้าว อ้าว
จะล้มแล้ว
เออ
จะล้มแล้ว
เออ โอ้
จะล้มไปแล้ว มันยังแล้ว เอาดึงแฮง
อันนี้เป็นเชื้อเห็ดที่เอามาปลูกแล้วมันบ่เป็นเห็ดซ้ำพี่น้องเอ้ย สงสัยเฮ็ดบ่ถืกวิธีหรือว่าอากาศมันบ่ได้เนาะ มันก็เลยบ่ได้กินซ้ำ บ่เป็นเห็ดซ้ำ มาลูกมา มา มันแดดนะ อย่าเฮ็ดหยังใส่อ้ายนะ ห้วย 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 อย่าถิ่มออกมาไกล มันสิถืกหัวกันลูก อย่าถิ่มออกมา อย่าถิ่มมา มันสิถืกหัวกัน
ถืกหัวกัน ถืกหัวกัน
ก่อน ก่อน อย่าออก อย่าออก มันสิถืกหัว
ออกมา ออก จนไป
อย่าเข้าไปลูก อย่าเข้าไป อ้ายจะมาวัดเลี้ยงไว้งามแล้ว พากันเฮ็ดมุ่นหมด
งามเลย
ออกมา ออกมา จักหน่อยล้มนะ
เด้ เชื้อมันกำลังแล่น
ออกมาลูก ออกมา
เชื้อมันกำลังแล่นว่าสิ
มันตายหมดแล้ว เชื้อมันบ่มีแล้วล่ะเฮ้ย
นี่กำลังสิออก เชื้อน่ะอยู่ก้นเบิด
มันคาตะปูลูก มันคาตะปู มันคาตะปู พู้นไปนั่งเล่นกับน้องพู้นเร็วๆ ใส่เนาะ โดย
ได้ ตัวนี้กำลังเชื้อ ตัวนี้กำลังอันนั้น ตัวนี้กำลัง
พอแล้วไก่ พอแล้ว มันสิเข้าตาลูก พอ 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 ออกมานั่งอยู่นอกพี้
กำลังแงะ ตัวนี้กำลังแงะสิออก
หยังลูก หยัง เอาหยังลูก เอาหยัง อันนี้ เอา ขอบใจ คันเอาให้แล้วขอบใจ ใจ อ่ะ นั่งลง บัดนี้พากันนั่งลง นั่งลง นั่งลง เออ ออกมา ออกมา ย่านตะปูลูก ค่อยๆ ค่อยๆ ล้มคักๆ ล้มคักๆ ระวัง ระวัง
โอ้ นอนดีกว่า
อย่าไป มันเปื้อนนะก่อน คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี